จะไปต่อหรือหยุดส่ำนี้เนาะ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนกินพิซซ่าหน้าฮาวายโชว์พี่น้องเด้อจ้าบ่ได้เห็นซีม่อนกินพิซซ่าโชว์นานแล้วพี่น้องจ้าทรงผมใหม่พี่น้อง <laughs> ทรงผมใหม่ทรงผมเหมือนในไอ้อีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยข่อยอยากหัวอย่าแซวทรงผมหน้าหมาหนูมักคักทรงนี้พี่น้องแซ่บบ่เบิ่งซีม่อนกินได้พี่น้องจ๋าแซ่บบ่ปากบ่เว้าอันนี้สิถ่ายเป็นใน story สั้นๆให้พี่น้องได้ชมด้วยจ้า
อร่อยอร่อยที่สุดอร่อยที่สุด
เว้ยพี่น้องพอใจคักแซ่บกับพิซซ่าทรงผม <laughs> มาคักพี่น้องเอ้ยทรงผมตัดบ่ทอกันพี่น้องร้านตัดผมกับบ่เปิดตัดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยลูกกับบ่อยู่ซื่อตัดเอียงแหน่ซ้ายแหน่พี่น้องบ่ทอกัน <laughs> ตัดบ่ทันได้แล้วพี่น้องหิวก่อนเดี๋ยวสักหน่อยหนึงกินอิ่มเสร็จก็สิตัดทรงให้มาตรฐานจักหน่อยหนึง
ที่สุดพิซซ่าพิซซ่าอร่อยที่สุด
พี่น้องพอใจค่ะ
พิซซ่าอร่อยที่สุด
เว้าบ่อยู่เลยพี่น้องจ๋าสงสัยหิวแฮงกินตาสั้นเทเลเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆแม่ซีม่อนไปตอบคอมเมนต์ซากะเยว่าเด้อจ้าอยากกันลูกจักหน่อยนึงไปตอบซากะไปสุผู้สุคนเด้อจ้าแซ่บครับพี่น้องคืนคำใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า
พูดตามจบจบแล้วจบแล้วเอแรง
เอาสิลาจากพี่น้องแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> สงสัยสิอิ่มแล้วหรือบ่อิ่มพี่น้องสิเบิ่งหนังการ์ตูนกันเลยลาจากพี่น้องแล้วจ้า เอา
แต่อะไร ที่สุด
ว้ายพี่น้องลาจากพี่น้อง ด้วยไอ้พิซซ่าอร่อยที่สุดพะนะพี่น้องเอ้ยสงสัยพอใจในการกิน ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซีมอนในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีมอนทำคลิปขำขันคลายเครียด ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าว่าซีมอนจะเฮ็ดคลิปแนวใดให้พี่น้องได้รับชม พอใจครับพี่น้องถ่ายคลิปเฮ้ยพอใจในการกิน แต่ความสุขของเด็กน้อยในการกินพี่น้องจ้าของมักของชอบ
ตัว拜拜，我在这拜拜，啊，一、三、五，拜拜。